สวัสดีจ้าพบกันนะคะกับช่องของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะอ่ะ หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมง นี้ของคุณ เออมาดูกันสิว่าภายในหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงนี้ของคุณ เออคุณจะได้เจอได้เจออะไรบ้างหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงนี้ของคุณนะคะเช่นเดิมนะเป็น Random พลังงานโดยรวมนะอาจจะมีตรงบ้างอาจจะไม่ตรงบ้างนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียด ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทางนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยเน้นย้ำเสมอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะคลิปของเราช่องของเรา เน้นในเรื่องความเชื่อและความศรัทธานะถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบแต่ถ้าคุณแบบไม่มีความเชื่อเลยไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าดูนะปิดเลื่อนผ่านโอ้โหแค่นั้นเองจบนะมันจะได้ไม่ต้องมาดราม่าไม่ต้องมาซีเรียสกันนะคะอ่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเรานะจ๊ะใครถูกใจกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยเนาะ อาขออนุญาตขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน และขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ อาขอบุญขอบารมี จากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ อ่าแผ่แผ่บุญแผ่บารมีมาผ่านไพ่ผ่านเซนส์ เออของผู้ที่อ่านไพ่เพื่อจะได้สื่อ ให้กับคนที่ตั้งใจ ชมคลิปนี้จนจบนะว่าภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยของคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างและพลังงานของคุณในช่วงนี้ในตอนนี้คือโอ้อัศวินไม้เท้า มองเห็นคนที่ลงมือทำมองเห็นคนที่กำลังจะมีความก้าวหน้ามองเห็นคนที่มี passion มีไฟ ในการที่จะคิดสร้างสรรค์ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เนาะ อัศวินไม้เท้าการงาน ความก้าวหน้า คนที่ลงมือทำ คนที่โอ้มี passion มีไฟมีแบบความคิดที่จะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเนี้ยนะ อ่ะความก้าวหน้า มาแล้วหนึ่งนะหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงนี้ของคุณ โอเดส หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงนี้ของคุณ เดส มันเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หมดเคราะห์หมดโศกก็ได้ สิ้นสุดจบสิ้น อืม ก็ได้ นะ สิ้นสุดจบสิ้นก็ได้นะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย อืม จบกับตรงนี้เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ นะ เออเนาะ มันเป็นพลังงานของคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง แนวโน้มทิศทางที่น่าจะเป็นของพลังงานของคนที่จะ โอ้ จบจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ได้เริ่มต้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบมีความเจิดจรัส มีความไฉไล มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ เออ มีความที่มันแบบ โอ้ ดีกว่าเดิมหรือเปล่า อืม หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ของคุณก้าวไม้เท้า บางคนเหนื่อย บางคนเหนื่อย บางคนเหมือนแบบงาน งาน การงาน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย ดูเหมือนว่าคุณจะจะต่อสู้กับงานที่ทำได้จนสำเร็จ เออ แล้วคุณบางคนจะปิดจ็อบได้ เออนะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย บางคนจะจบกับงานที่มันเหนื่อยงานที่มันยุ่งยากหรือปัญหาที่มันยุ่งเหยิงหรืออุปสรรค หรือคุณเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า เออนะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีอะไรประมาณเนี้ย The High Priestess หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ ถ้าดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ อืม หรือ หรือมันรู้สึกมันเหนื่อย มันท้อ รู้สึกว่าทำไมมันมี มันมีปัญหา มันมีอุปสรรค มันติด มันขัดอะไร บางคนมีความสงสัยเนี่ย มันติด มันขัดอะไร เออเนาะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย คือมันจะ มันจะจบ จบกับอะไรที่มันมาติดติดขัดขัดแล้วนะ เออนะ ดูเหมือนว่ามันจะจบกับอะไรตรงนั้นแล้วนะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ของคุณน่ะ นะ พลังงานของคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยพยายามต่อสู้มาตลอด หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย ควบคุมสติ อืม เขาเรียกไม่ใช่ควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกมีปัญหา รู้สึกมีอุปสรรค หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ บางคนอาจจะ อืม ข้ามผ่านหรือเอาชนะกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้บางคนอาจจะจบ จบกับปัญหา หรือว่าจบกับเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้บางคนนะ มีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ย อารมณ์ที่เคยแปรปรวน อารมณ์ที่เคยรวนเร หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้าเนี้ย คุณมีความหงุดหงิดง่าย มีความอะไรอย่างเงี้ยง่าย อืม อาจจะมีความสับสนหรือมีความหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยง่าย หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยดูเหมือนว่าคุณจะ เขาเรียกว่าจัดการกับอารมณ์นั้นได้ จัดการกับปัญหานั้นได้ อ่ะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ถ้าใคร มีปัญหาเรื่องงานก่อนหน้านี้ หรือว่ารู้สึกว่างานมันมีปัญหางานมันมีอุปสรรคงานมันล่าช้า หรือว่างานมัน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนแบบติดขัดจนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย มันจะจบแล้วนะ มันจะจบกับสิ่งสิ่งนั้น จะจบกับอะไรที่มันไม่ไม่โอเคแหละ ทีเนี้ยการเริ่มต้น หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย คุณจะมีพลังในการทำงาน ถ้าก่อนหน้านี้คุณท้อ เห็นไหม ถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกมันมีปัญหา มันมีอุปสรรค รู้สึกมันติด มันขัด รู้สึกมันท้อ รู้สึกมันสะดุด รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณพยายามต่อสู้กับสิ่งสิ่งนั้นมาตลอดเลย แต่มันก็เหนื่อย มันก็ยากพอสมควรอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย คุณจะทำมันได้ คุณจะผ่านมันได้ แล้วคุณจะแก้ไขมันได้ อ่ะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย เห็นไหม ราชาดาบมาแล้ว คุณจะ เอ่อ ข้ามผ่านปัญหาอุปสรรค หรือสิ่งที่มันยังติดยังขัดยังสะดุด อยู่ในสายงานของคุณได้ มันจะจบสิ้นแหละ มันกำลังจะจบสิ้นไพ่เดทมา อ่ะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้คุณจะได้รับโอกาส นะ ได้รับโอกาสหรือได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับ งานนะ บางคนรอ รอเรื่องเกี่ยวกับการงาน อ่ะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยคุณ คุณ มีโอกาสมีข่าวดีก็แล้วกันแหละ เกี่ยวกับเรื่องงาน อ่ะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้นะ คุณมีโอกาสมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นนะ เอามาดูกันต่อว่า หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยเป็นพลังงานอะไรอีก โอ้ไพ่เดอะซัน ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วง หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้คุณจะมีความสำเร็จ กับการงานกับสิ่งที่ทำ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้คุณมีโอกาสเจอข่าวดีเกิดขึ้น หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง สำเร็จ โชคลาภเงินทอง ชื่อเสียง ความสำเร็จอะชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ อุ้ย หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย คุณจะแบบ มีข่าวดีมีสิ่งดีเกิดขึ้นน่ะ ถ้าใครไปสมัครงานไว้นะ คุณได้งานแน่นอนเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ได้ไปสมัครงานไว้ ถ้าคุณทำงานทำอะไรอยู่ผลงานคุณดีมากเลย หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย งานเด่นงานดีคุณมีโอกาสดังอะไรประมาณนี้เลยนะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้มันจะมีแบบ ความสมหวังเกิดขึ้น อืม มีข่าวดี มีความสมหวัง มีความสำเร็จเกิดขึ้น เห็นไหม หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ของคุณน่ะ โอ้ยไพ่ The Sun นี้เคลียร์ทุกอย่างเลยนะเนี่ย ที่จริงเปิดแค่เนี้ย โอ้โห ดีมากเลยอะเนาะ ดีมากเลยอะ The Sun มาแล้วเนี่ย โอ้เนาะ มีพระอาทิตย์ มีดอกทานตะวัน มีม้าขาว มีธงโบกสะบัด มีเด็ก โอ้เนาะ เป็นความแบบ ความเจริญเติบโต ความเจริญรุ่งเรือง แสงสว่าง อืม หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง เนาะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ คุณจะได้ปลดล็อกในสิ่งที่รอคอยอะไรที่คุณรอคอยมานาน อืม เนี่ยมันจะได้ปลดล็อกแล้วคุณจะได้ตื่นรู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง บางคนเนี่ยจะได้ปลดล็อก กับปัญหา ที่มันค้างคา มานาน เออ คุณจะได้สะสางหรือปลดล็อกกับสิ่งสิ่งนั้น หรือบางคนก็กำลังจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณรอคอย มาสักระยะหนึ่งแล้ว อาหนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ แปดเหรียญมา ต้องบอกเลยนะแม่เป็นเรื่องราวข่าวดีนะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย บางคนได้ค่าตอบแทน โอ้ได้เงิน เงินที่รอคอย เงินจากการทำงาน เงินตอบแทน อืม เงินที่มันแบบ ที่คุณได้ภาคเพียรพยายามมาอะไรประมาณนี้ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงงานที่คุณทำ จะดีขึ้น โอ้โห หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงคุณจะได้เงินจริงๆ ต้องบอกเลยไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้บางคนมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ของมีค่า ได้รับข่าวดี ได้ของที่คุณรอคอยหรืออยากได้หรือปรารถนามานาน อืม หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงมีโอกาสที่ดีเข้ามาหาคุณ เป็นช่วง เอ่อ เขาเรียกว่า หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงแห่ง เอ่อ เงินทองของคุณ แห่งโชคลาภของคุณ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงแห่งความโชคดีของคุณ ไพ่เดอะซัน โอ้โห เห็นไหม แสงสว่างแห่งปัญญาก็เกิด หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง เห็นไหม คืออะไรที่มันก่อนหน้านี้ติดขัดคลุมเครือคุณมานานแล้วเนี่ย เห็นไหม หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยหลุดพ้นปลดล็อก อืม เห็นไหม หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง บางคนได้รับโอกาสที่ดี นะ บางคนได้ค่าตอบแทน ได้เงินแบบฟลุกๆก็ได้นะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง บางคนเนี่ยกำลังจะมี ข่าวดีทั้งงานและเงิน แล้วก็ได้อะไรแบบฟลุกๆเข้ามาด้วย เห็นไหม หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ของคุณ The Empress หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ความพรั่งพร้อม บางคนเนี่ยหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมง ถ้าบ้านคุณมีคุณแม่ หรือเป็นผู้หญิงที่แบบคุณเคารพนับถือพี่ป้าน้าอาอะไรก็ช่าง หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมง มีการ support ช่วยเหลืออ่ะ หรือคุณนับถือพระแม่ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง นะ หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงนี้บางคนได้มีโอกาสขอพรนะ ใครที่มีโอกาสหรือว่านับถือพระแม่ หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงเนี้ยคุณลองอธิษฐานคุณลองขอพรกับพระแม่ดู เห็นไหม คือคุณจะได้สมหวังอะอ่ะใบนี้เขาอยากออก เนี่ย ได้เงินจริงๆนะ โชคดี คิงเหรียญ ราชาเหรียญ หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยคุณจะมีเรื่องราวข่าวดี คุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support เรื่องเงิน หรือจะมีข่าวดีบางเรื่องเข้ามา อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นของมีค่า หรืออาจจะได้อะไรแบบฟุกๆ หรืออาจจะได้ค่าตอบแทนอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันคือสิ่งที่คุณรอคอย มาสักระยะหนึ่งแล้ว นั่นคือ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ยคุณมีข่าวดีแน่นอน เห็นไหม มันคือสิ่งที่คุณรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้ว อ่ะ จะมีการติดต่อการสื่อสารการตกลงโอ้ยหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงชีวิตดีมาก ความสุข เห็นไหม คุณจะได้ปลดล็อก ปลดล็อกกับ คือชีวิตคุณจะมีอิสระเสรีภาพ The Fool ชีวิตคุณจะได้เริ่มต้น เห็นไหม มีแสงสว่างนำทาง มีความสุข อิสระทางการเงิน อิสระทางความคิด อิสระทางชีวิต มีความสุข หรือ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง บางคนจะได้เดินทาง บางคนจะได้ท่องเที่ยวนะ บางคนจะได้ไปในที่ที่อยากไป หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง บางคนก็ จะ มันจะมีความสุขอะ มันจะได้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นน่ะ นี่คือ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนี้ของคุณนะ พลังงาน The Fool เนี่ย สามเหรียญเนี่ย หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย อืม ใครค้าขายขายดีนะ ใครตกลงเรื่องการเงินดี หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงอาจจะมีการ support การช่วยเหลือเรื่องการเงินมาหาคุณ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงคุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องการเงินมาหาคุณ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงคุณอาจจะมีลูกค้า มาตกลง ลูกค้ามาติดต่อ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง ถ้าคุณไปทำเรื่องการเงินเอาไว้มันจะผ่านนะ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมง งานจะเด่น วาจาจะเด่น การตกลงการเงินจะเด่น หรือ หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี้ย อาจจะมีลูกค้ามาซื้อของคุณ อาจจะมีลูกค้าหรือว่าคนมา เขาเรียกว่ายังไงอะมาอุดหนุนคุณ เออหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ย หรือมีคนมาอุปถัมภ์ support ช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ก็ได้หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันเป็นข่าวดีดีตั้งแต่ The Sun มาแล้วอะนี่หนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้ปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะอ่ะนี่คือ ภายในหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นพลังงานที่ดีเป็นข่าวดี เป็นพลังงานแห่งโชคลาภเป็นพลังงานแห่งความสุข เป็นพลังงานแห่งข่าวดีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนภายในหนึ่งถึงสิบสองชั่วโมงนี้รับไม่รับนะคะถ้ารับรับไปเลยนะรับไปเลยพลังงานนี้เป็นของคุณคำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะเมนว่าคำทำนายนี้เป็นของฉันเมนว่าพลังงานนี้เป็นของฉันฉันโชคดีเสมอ โอเคค่ะสวัสดีจ้า